อยู่กับตัวเอง
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ สวัสดีลุงเด่นครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้โหเป็นไงงาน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 เลิกไปแล้วแต่พวกเรายังไม่เลิก
ครับ
เราเราจะดื้อด้านอยู่กันต่อ
ใช่ บรรยากาศดีเพราะอยากให้อันนี้มา เมื่อกี้ตอนพระอาทิตย์ตกดินวันนี้
สวยนะ
แดดวันนี้แดดดีมากเลย
เออ
ผ่านมาวันหนึ่งแดด
แดดจ้าเลยเออ
แดดเต็มครับวันนี้
ดูดิท้องฟ้ายังสวยเลยตอนนี้คือสองทุ่มแล้วนะ
ครับ หลังจากที่แม่บ้านเขามาเก็บตรงเก็บเต็นท์เก็บ
จะสองทุ่ม
มันยังเคลียร์ไม่หมดอ่ะสองวันแล้วยังเคลียร์ไม่หมดครับเคลียร์สถานที่เนี่ยเต็นท์ไปละ
เออ ครับ
พัดลมพัดลมอะไรไปละก็เหลือแต่นี่แหละ ต้องรอความเสียหายนิดหน่อย
ครับ ก็เลยจัดบาร์บีคิวเนื้อบาร์บีคิวอะไรกินกันครับนะ
บาร์บีคิวกันครับ อืม เนี่ยบาร์บีคิวกัน
คราวนี้ก็จะเหลือเราแต่สองสองคนอีกแล้วนะ
ใช่
ต้องขอบคุณทุกคนมากเลยนะที่มาร่วมงานโรงเรียนเนาะ
ครับ
แล้วก็สสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีทุกคนเลย
ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านเลยขอบคุณมากๆเลยครับ
วันนี้ผมกับลุงเด่นก็พาพี่ๆที่มาช่วยงานมาร่วมงานนะไปเที่ยวไป
ครับครับ
กินนู่นกินนั่นกินนี่ที่เขาอยากไปนะอีกวันหนึ่งเต็มๆเราก็ยัง
ครับ ไม่ได้ไม่ได้มาดูเขาตอนเขาเก็บเต็นท์ไม่ได้มาช่วยเขาเลยอ่ะแล้วก็
เออ
ก็มีค่าใช้จ่ายให้ ทีมงานเราไปเนาะเขาเก็บเยอะนะ
อืม เออครับ
เต็นท์เต็นท์สี่ห้าตัว
เยอะ
แล้วก็เก้าอี้โต๊ะอีกโต๊ะเป็นร้อยอ่ะเก้าอี้
อืม เก้าอี้โต๊ะอีก อืม ก็
ระบบฟงระบบไฟอะไรก็ปล่อยเข้าไป
อืมนะ นะ วันนี้ถึงวันที่ผมกับลุงเด่นจะรีแลกซ์มั้งแหละ <laughs> ไม่ได้นอนกันเลย
ครับ
เอาเรื่องจริง
วันวันนี้บอกเลยไม่เกิน ไม่เกินสี่ทุ่มไม่เกินห้าทุ่มอ่ะ
ไม่เกินห้าทุ่ม
ไม่เกินห้าทุ่มวันนี้
เมื่อคืนก็ จะเที่ยงคืนก็วัน
วันนี้หุงข้าวไว้รอแล้ววันนี้เน้นข้าวครับ
เออ
มีอะไรมีอะไรเหลือเราก็มาทำมีบาร์บีคิวกันเนี่ยบาร์บีคิวไปเยอะๆเลยนี่
เมื่อคืน นี่เห็นป่ะนี่บาร์บีคิวลุงเด่นจัดบาร์บีคิวมากินข้าวกันแล้ว
อืม บาร์บีคิวครับบาร์บีคิวหม่าล่าก็มีบาร์บีคิวแบบ
อืม
นี่ก็มี แล้วก็ที่จะตำแตง
คือพอเสร็จจากงาน
ถั่ว นี่ข้าวหุงอย่างนี้เลยแน่ดู
นี่เออโอ้กำลังอยากกินไม่ได้กินข้าวมาหลายวันแล้ว
นี่ ไม่ได้กินข้าวหลายวันเหมือนกัน
<laughs>
ไม่ได้กินข้าวเลย งานนี้ไม่ได้กินข้าวครับ วันนี้ได้กินข้าวครับแค่ละ
ได้แล้วนี่
โอ้
นะผมจะ vlog ให้ดูครับนะเพราะว่าเดี๋ยวยังไม่รู้เลยว่าจะเอาไงดีกับลุงเด่นต่อลุงเด่นก็ชวนอยู่อีกโควิดก็จะมาอีก
ใช่
จัดงานเสร็จโควิดมาปั๊บเลย ดีนะ
ถือว่าโชคดีเจ้าที่เจ้าทางหรือว่าสถานการณ์อะไรมันช่วยได้มากเลยเรื่องเนี้ยของเรา
เออ
วันของเขาวันที่สิบเอ็ดแล้วก็เขาประกาศวันที่สิบสองถ้าเขาวันที่สิบถ้าเขาประกาศวันที่สิบเอ่อถ้าก็วันที่สิบเขาประกาศที่สิบเอ็ดวันที่สิบสองจะไม่มีงานนี้นะ
เออ ใช่
ถือถือว่าโชคดีครับนี่ขอย้ำเลยขอถือว่าโชคดีมาก
ใช่ แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างผ่านพ้นไปด้วยดีแดดไอฝนก็ไม่ตกมากเท่าไหร่
ครับ
นี่ถ้าเกิดเราจัดช้าไปหนึ่งวันเลยไม่ได้นะ
ไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยเนี่ยคือ
ถ้าสมมติเราประกาศเขาประกาศมาอีกวันที่สิบนะ
จบเลย
วันที่สิบวันที่สิบเอ็ดรู้ข่าวเหมือนวันนี้ก็คือทุกอย่างก็ต้องจบ
ยกเลิกใช่
ยกเลิกเลยครับ
พอดีเราประกาศวันที่สองวันที่เออเราไม่เราเรา
อ่า เราเลิกหมดแล้ว
เออ เราเลิกพอดีเลย
เราทำกิจการกันหมดหมดหมดแล้วกิจกรรมกันหมดเรียบร้อยแล้ว
อืม นะ ถือว่ามันดีของเราครับ ก็เลยวันนี้ก็ผมก็ลุงเด่นก็เลยมานั่งคุยกันนะครับ
ครับ
ขอบคุณทุกคนเข้ามาดูนะลุงเด่นรู้สึกว่ากระแสดีมากเลยนะคนทุกช่องที่มาโอ้ขึ้นหมดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว ครับโอ้นะ ดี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  รู้สึกมันมีอะไรติดติดเล่นนะเดี๋ยวผมดูให้เป็นผ้าเลย เดี๋ยวนะ กางเกงเออกางเกงในอันแน่
กางเกงใน เวอร์ ไอคนในกางเกงคนในนี่คนกางเกง
เอ่อเอ่ออะไรนะเดี๋ยวจะมีคลิปในช่องผมหรือช่องอันนี้เดี๋ยวเราอาจจะไลฟ์สดด้วยกันหรืออะไรเราจะมาสรุปค่าใช้จ่ายกันอยู่แต่ตอนนี้ตอนนี้ยังเพิ่งเคลียร์กันเลยเดี๋ยว
เออ ขอขอพักผ่อนให้สให้
ขอขอพักพักผ่อน
ให้สติมันอยู่ในกระตัวก่อน
คือสมองมันไม่มีสมองมันตื้อหมดแล้วตอนนี้
เออเมื่อคืนนอนก่อนเมื่อคืนก็ตัดหน้าจะไม่จะนอนปรากฏว่าเป็นอะไรรู้ป่ะ
ครับ
เป็นงานวันเกิดเซียนโคมครับวันเกิดน้องเอี้ยงเออแล้วเขาคุย
อ่ะ เมื่อคืนว่าจะพักกันไปก็บังเอิญมันเป็นวันเกิดน้องเอี้ยงกับอ่าเซนคมอีก
เซียนโคมพอดีเลย
ตีสองผมกลับมา มันนอนกว่าจะมาอาบน้ำกว่าอะไรก็จะหลับอ่ะก็ตีหนึ่งตีสองอีกก็ยาวไปอีกนะวันนี้
เออ โอ้
ขอไม่เกินสี่ทุ่ม
เออนะดูหน้าครับวันนี้วันนี้อัปเดตเลยนะครับวันนี้วันที่เท่าไหร่เนาะ
ครับ อัปเดตเลยครับอัปเดตเลยครับ
วันนี้สิบสิบสิบเท่าไหร่ลุงเด่น จำลืมครับ
เออสิบสี่มั้ง
สิบสี่นะ
ครับสิบสี่แล้ว
เนี่ยก็จะทำบาร์บีคิวกินกัน
ครับ
รู้สึกว่า
บาร์บีคิวมีตำแตงมี หุงข้าว
เออ
ที่ที่แรกก็ว่ามีปลาไหลด้วยนะว่าจะผัดเผ็ดปลาไหลหน่อไม้ดองแต่ว่า
พรุ่งนี้มาก็ได้
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวผมอยู่ผมคงอยู่กับลุงเด่นอีกสักพักหนึ่งครับก็นั่งคุยกันไปเพราะว่าคอนเทนต์ที่จะอยู่ไทยกับลุงเด่นนี้ยังไม่ทำอะไรเลยแค่เฉพาะจัดงานนี้ก็โอ้ยไม่ง่ายนะลุงเด่นเนาะ
ใช่ ไม่ง่ายไม่ง่าย
คือมันมันต้องเตรียมตัว
ดูเหมือนจะง่ายเหมือนจะสนุกมากนะแต่ว่าถ้าอยู่จริงๆเนี่ย
เออ
หลับวันละสามสองชั่วโมงสามชั่วโมงเนี่ยมาสี่วันนะครับ
เออ ใช่
แล้วนอกมัน สามชั่วโมงสองชั่วโมงเองอ่ะโอ้โห
เสียงหายหมดเลยนะ
เสียงหมดเสียงไปหมดเลยไม่ได้ว่าเราไปดื่มอะไรเยอะนะ
อืม เออมันมันนอนดึกด้วยอ่ะ
คือ มานอนดึกมาก
ผมคิดว่าทำคนเดียวนี้ก็ไม่ง่ายนะค่าใช้จ่ายน่าจะบานปลายอ่ะถ้าไม่มีคนช่วยนี่ก็บานปลายนะเนี่ยทำไม่เล่นไป
ไม่ง่ายไม่ง่ายครับ เดี๋ยวจะสรุปค่าใช้จ่ายให้ในคลิปอีกทีหนึ่งว่า
อืม
ค่าใช้จ่ายได้เท่าไหร่แล้วเสียไปเอาเราต้องบวกเพิ่มเท่าไหร่นะครับ
ใช่
ตอนนี้เมื่อกี้เนี่ยยายทานบอกเนี่ย
ฮะ
ดูร่มนาเล่หน่อยนะ
เออมันพังเรืออะไรอ่ะ
เขาเอาไปใส่ให้นั่นแล้วเขาเขาลื้อเขาเก็บไม่เป็นไปหาของนาเล่หมดเลย
เอ้า
ผมไม่อยากบอกก็เป็นใครเดียวเขาจะแต่ไม่ใช่ไม่ใช่ เอฟ ซี ที่มาเที่ยวงานนะเออไม่ใช่
เอาไม่ไม่
แต่เป็นเออเป็นนี่เดี๋ยวก็เราอาจจะได้ช่วยนะซื้อต้องซื้อให้นาเล่อ่ะ
เสื้อได้เลยไหม ไม่มันไปกลางตรงไหนมันไปกลางตรงที่ไอไอบูธที่สนับสนุนใช่ไหม
มัน ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวถ้าบอกจะอ๋อตรงไหน เขาเก็บเขาเก็บไม่ให้ไปดีอ่ะเขาไม่เขาไม่ยอมพับอ่ะเขา
อ๋องั้นไม่เป็นไรงั้นไม่เป็นไร
มันเขาพับไม่เป็นนะฝนตกมานะเขาหักหักหักหมดเลยอ่ะดูดิกองอย่างนั้นนะ
ดึง อืม อ๋อ เออเห็นแล้ว
น่าเกลียดมากเลย
เห็นแล้ว
ร่มนั่นเลย
นู่นครับ
แล้วไปยืมของนั่นเล่มาด้วย
แต่เดี๋ยวผมไปส่องไฟเนี่ยขอยืมไฟเนี่ยมีไฟป่ะ
ไฟอยู่ในรถนั่นแน่ไหม ไฟเออเออเออนั่นเล่มีไฟอยู่
เออผมมีไฟเออเดี๋ยวนะจะพาไปดู คนมีไฟทำอะไรก็ดูดี
อ่า เราไปส่องดูนี่แน่ๆมันเป็นสภาพไหนอะร่มนั่นเล่
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับแป๊บหนึ่งฟ้าสวยมากนะสองทุ่มแล้วเนี่ย
เยอะเลยอ่ะ
อืม ดูในรถผมในรถผมนี่วันนี้ก็ พาพี่ๆเขาไปเดินเล่นกันนะครับนะขออนุญาตถ่ายให้ดูก่อน นี่มีไฟเลยใช่ไหม สองอัน ซื้อมาเตรียมถ่ายในคลิปงานเนี่ย แล้วก็พอดีมันไอ้นี่ไงมันมันมันไม่ได้ใช้เลยไม่มีเวลาที่ถ่ายบ้างให้เขาช่วยถือบ้างอะไรเงี้ยโอ้ กี่บาทวะเนี่ย เดี๋ยวเราไปซื้อให้นาเล่ครับก็คงออกกันเองกับลุงเด่นไม่มีปัญหาครับเรื่องพวกนี้ชิลมากแต่ว่านาเล่ก็ต้องใช้ทำมาหากินไงเขาก็มาช่วยงานต้อง ต้องหลายวันกับทุกวันก่อนที่งานจะเริ่มนะครับอันนี้คือเราไม่มีปัญหาครับแล้วดูดิแสงสวยมากเลย นี่คือสภาพหลังจากที่ได้จัดงานนะครับก็ทุกอย่างก็กลับมาสู่สภาวะปกติ นะครับผมบอกได้เลยครับว่าถ้าไม่มีทุกคนที่ติดตามชมแล้วก็ทุกคนที่ให้กำลังใจทุกคนที่ยังให้การต้อนรับเป็นอย่างดีก็คงไม่มีงานนี้หรอกนะครับก็เป็นงานแรกของผมแล้วก็ผมคิดว่า อ่าที่ผมอยู่ตรงเนี้ยแล้วก็มาจัดกับลุงเด่นเนี่ยก็เขาอาจจะเป็นโชคชะตาส่วนหนึ่งที่ได้เดินทางกับลุงเด่น อ่า
อร่อยมากเลยครับ
ยาวๆด้วย คลิปยังไม่ได้ลงเลยเดี๋ยวผมจะลงคลิปให้ดู
อร่อยมากเลย
อ่ะ
กินทำย่างมาด้วยบาร์บีคิวเนาะย่างไปกินไป
เออ
มันต้องใกล้ๆด้วยน่ากินมากนะ
อ่าดูดูนี่ ย่างกันตั้งแต่กี่โมงเนี่ย
อันนี้ย่างสูตรเหนือย่างมันกินเองย่างแบบ หมักซีอิ๊วสูตรผมเนี่ย
หอมมากอืม
นี่บาร์บีคิวก็
อืม
ย่างไปกินไปครับ
นี่เนื้อหรือหมู
เนื้อครับเนื้อ
โหน่ากินนะ
บาร์บีคิวเนื้อครับ
ผมก็เข้ามานะครับพอดีผมก็ไปไปไปพาพี่ๆเขาไปแล้วก็ไม่ได้ช่วยโรงเรียนนะครับพอดีไปนั่งทำงานอยู่
ผมมาเขาเก็บหมดเลยผมก็ไม่ได้ทำอะไรเลย
พักหนึ่ง
ผมก็มาทำแต่อาหารนี่แหละ
อ๋อ
มาเมื่อกี้ก็จะทางกวาดกวาดมา การทำความสะอาด เวลาคนมาเยอะๆเนี่ยความสะอาดสิบรอบมันยังมันยังไม่เคลียร์นะ
ใช่
มันต้องทำไปเก็บไปทำไปเก็บไปนานอ่ะยายทันมาวันนี้ต้อง
ใช่
แกไม่ใช่แกบอกเมื่อเช้ายังไม่ได้ล้างหน้าเลยกลับไปตอนห้าโมงเย็นเนี่ยยายทันบอก
อืม
วันนี้ยังไม่ได้ล้างหน้าเลย
โอ้
ตื่นมาก็มาอีกเนี่ย
เก็บนะเออแต่จริงๆตอนมันมันก็รกอยู่แหละเห็นแล้วแหละโอ้มาทำความสะอาดทีหลัง
ครับ กวาดรอบเดียวมันก็ไม่ได้สะอาดอย่างนี้นะดูแกกวาด
ใช่เออ
กวาดกวาดน้ำน้ำกวาดกวาดน้ำน้ำครับ
นี่ก็
น้ำล้างบ้างกวาดบ้าง
ถือว่าเดี๋ยวทันมาก็ดูดิก็ทำความสะอาดได้ดีเลยแล้วก็เริ่มเริ่มดินก็แฉะๆนิดนึงวันนี้ฝนไม่ตกก็เริ่มดูดี
ดูดี
คิดถึงเนี่ยผมคิดถึงใครรู้ป่ะ
ใครอ่ะ ลิงยุง
ผมคิดถึงใครรู้ป่ะ
ใครอ่ะ
ลุงพูน
อ๋อลุงพูน
ไม่รู้เนี่ยจะไม่เหนื่อย <laughs> เออทุกคนแหละ
ก็คิดถึงทุกคนแหละบอก คนมาเป็นร้อยคนจะไปขึ้นรถจะคิดถึงใครก็คิดถึงคนแหละ
ไม่ไม่ไม่คือไปไปแบบว่าไม่ happy อยู่คนเดียว <laughs> คนนกเอี้ยงคนเดียวเขาไม่มีปัญหาเขาสนุกดีเยอะ
ใช่ใช่
ลุงพูนไปแบบหน่อย ไม่ <laughs> เป็นไรไม่เป็นไร
เหนื่อยด้วยลุงพล
แต่ต้องไปดูคลิปลุงเด่น <laughs> เออลุงเด่นเออนอนน้อยเออ
ลุงพลก็นอนชั่วโมงสองชั่วโมงเองนะ ทุกวันเหมือนกัน คือก็แขกมาแขกไปใครมาไงก็ดูแลก็นอนก็อยู่ที่สวนนี่แหละ
เอออยู่กันอยู่กันยาวอ่ะอยู่กันทุกคนเพชรจ้าเพชรจ้าวันนี้ก็ไม่ได้ร่ำลากันเลย
ครับ
เพราะว่าเพชรจ้าก็นอนดึกทุกคืนแหละแล้วผมก็แยกกับ
นอนอยู่กันทุกคืนเลย
แล้วเพชรจ้าไม่ได้ไปกับเพชรจ้า มีธุระที่เชียงรายก็แยกกัน
ครับ
ก็เลยไม่ได้เจอกัน
ชิมเลยไหมชิมเลยไหมเนี่ย
เออ
อาจจะเหนียวนะนี่เหนียวแต่ว่าเป็นเนื้อ
อ่าฝาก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 คุณเอามา แล้วนะผมจะชิมให้ดูนะครับ โอ้เนาะเห็นปะเออ
เนื้อเนื้อเนื้อปิ้งปิ้งย่างแห้งๆ
อืมเดี๋ยว อืมอร่อยครับ
มันจะหอมอ่ะ แต่มันอาจจะเหนียวหน่อยนึง
อืม หอม
หอมหอมเหนียวเหนียว
อือหือ
หิวข้าวมาเอาทีละสองเลยเนี่ย
หิวมากไม่กินข้าวเลย
ดูสิดูสีสันของเนื้อย่างเราดิ
เออ
บาร์บีคิวดูสิ
เหมือนว่า
ดูดิ ย่างแห้งๆไปเลยแล้วกินนี่อ่ะอันนี้ตามด้วยนิดหน่อย
อ๋อคือบอกแล้ว
กะทิไอหอมหัวใหญ่
ร้อนเดิน
หวานเลยทีนี้ อันนี้สูตรโตโต้เวียงจันทร์นะโตโต้เวียงจันทร์บอกลุงเด่นเอามาปิ้งเบิ้งชิมเบิ้งเด้อแซ่บหลายเพิ่นว่านี่
อืม
เอ็น เอ็นงัว
อืมอืม
เอ็นมันโตโต้ว่าแซ่บหลายย่างกินนี่
อืม อืม
นึกว่าประเทศจะได้เปิดแล้วจะได้ไปพาไปเที่ยวหาโตโต้ที่นครหลวงเวียงจันทร์สักหน่อย
โตโต้ก็โฟนมาโฟนนี้เข้ามาคุยตอนนี้อยู่ในงาน ผมไม่เคยไปเดี๋ยวโรงเรียนไปอยู่
ไปอยู่ไปอยู่
อืม
อ๋อถือไฟให้นะ
อืมอร่อยมาก
เดี๋ยวมีตำแตง
อืม
มีย่างอันนี้อันนี้ก็อร่อยนะกระเจี๊ยบเขียวเนี่ย อันนี้ของบ้านๆเลยข้างๆบ้านที่เขาขายผมมีผงมาล่าเนี่ย
ว้าว
ย่างมาล่านะแต่ลืมเอาเนยมา จะบอกว่าอันนี้ซื้อเนยมาก็ขี้เกียจแล้วเพราะว่าเดี๋ยวอาจจะเหนื่อยกันไม่ต้องเอาถ้าไม่มีก็ไม่ต้องหมักหมักซอสย่างๆก็อร่อยแล้วแต่ถ้ามีเนยหน่อยมันจะอร่อย
ใช่ครับ อืม
ย่างบาร์บีคิวนี่นะครับใครหิวก็หยิบหยิบกินไป
นะ อืมเหลืออยู่สองคนแล้วไง
สองคนแล้ว
กลับสู่ภาวะปกติ วันนี้เลิกเร็วไม่เกินห้าทุ่มแน่นอน
ก็ ก็ไม่แน่
<laughs> อีกแหละ ไอ้นี่เยอะอยู่ไอ้นี่เยอะอยู่ <laughs> ดูลังก่อนนั่นหมดทุกลังไหมน่ะ
ว่าเฮ้ย
หมดทุกลังเลย
ผม
สามสิบลังนะ ไม่ใช่น้อยนะ เครื่องดื่มชูกำลังหมดไปสามสิบลังอ่ะ
ประมาณ
ราวๆกับราวๆเนี่ย
สัตว์ป่าหลายๆโขงอ่ะรวมกันอ่ะ
อืม
กล่องเขียวกล่องแดงกล่องเหลือง
ไปหมด นะน้ำองุ่นเสร็จผม เฮ้ยมันจริงมันก็มีพวก เอาอย่างอื่นมานะเป็นไอ้นั่นอ่ะพวกพี่เขาเสียก็มาพวกพี่จ้ามาไม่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 เหนื่อยนะ ไปหมด
ถ้าไม่มี เอฟ ซี มาช่วยสนับสนุนหรือว่า
อ๋อ
เป็นสปอนเซอร์ให้นะ
อันแรกอันแรกกับลุงเด่นนี่เอาตีนไก่หน้าผากอยู่เลยพักนี้
เคยได้ยินไหมตายเขียด <laughs>
<laughs>
อร่อยมากพริกก็ไม่เผ็ดนะ พริกหนุ่มเนี่ย
เออ
โอ้ยไม่ได้หมักอะไรเลยทำไมมันอร่อยหรือว่าหิวเนี่ย
หิวมั้ง
เฮ้ยมันมันย่างแล้วก็ไขมันของเนื้อมันติดกับพริกอยู่อร่อย
เออคงคงได้กินแล้วก็คงนั่นแหละอร่อยมั้ง
อืมไม่ใช่อร่อย
อืม
ไขมันของเนื้อมันติดไหมครับเห็นไหม
อืม
อืม อืม
นะเดี๋ยวผมไปดีกว่าเดี๋ยวผมจะหาเวลาไปกินกับลุงเด่นดีกว่าเห็นไหมโอ้
อืมดู อืมนี่
นะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมครับวันนี้ขอ vlog สองคลิปนะครับเมื่อเช้าไปกินก๋วยจั๊บก็ไม่ได้หนักท้องอะไรขอบคุณลุงเด่นมากเลย
ครับผม ครับ สวัสดีนะครับครับครับ
เดี๋ยว
อยู่ไออยู่ไอกันนานใจเย็นๆ
เดี๋ยวอีกนะลุงเด่นยังไม่ให้กลับผมว่าเรื่องเรื่องคือโควิดมาแล้วไงเดี๋ยวผมข้ามไปภาคกลางข้ามไปภาคนู้นมานี้เดี๋ยวโดนกักตัวเอาประมาณว่า
ใจร่มๆนะ
อยู่มาตรงนี้แหละ
ได้
แต่ว่าจะไปตรงไหนเดี๋ยวดูอีกทีเดี๋ยวคุยกับลุงเด่นเดี๋ยวหาโปรเจกต์ใหญ่ๆมาทำกันต่อ
ครับครับครับ ไป ต้องมีต้องมีต้องมีโปรเจกต์
<laughs> หาเรื่องหาเรื่องใส่ตัวอีกแล้วอยู่ดีๆมันชอบอยากเหนื่อย
อ่า
ไปครับเลยขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับแม่ของตัว